ป๊อปมาตั้งแต่กี่โมงนะ
เออวันเหลือปีห้าห้าเก้าครับ
<laughs> แล้วไอเดียล่ะ
ตอนนั้นเขายังไม่แต่งตัวเลย
หกหกสองคนหกทับหนึ่งหนึ่งหกทับสองหนึ่งตัวตัวแทนของหมู่บ้าน เอาให้ได้ถ้วยเด้อ คนเยอะมากครับแข่ง มาแข่งจินตคณิตนะฮะระดับประถม นี่ครับนักเรียนที่มา แยก เอ กับ บี ครับ ติดติดหน้าอกครับติดหน้าอกติดหน้าอกเลย
ติดประมาณเนี่ยติดเลยนะ
ติดเลยติดเลยครับติดเลยติดเลยติดตรงไหนก็ติดเออ ต่ำกว่านี้ก็ได้ เอาตรงนั้นก็ได้ครับเราพวกเราต้องติดเองครับ
ผมโสภา เบิร์ดออกเอาเบิร์ดใส่ไพ่ ใส่ไพ่
บรรยากาศ ติวเตอร์จะให้ได้กี่นาที
สามครับ
สาม ครบละ เอาให้มันแม่นด้วยนะไม่ใช่ ไม่ถูกสักข้อนะ
ไม่จะหานาทีเออ หาที่สามเลยล่ะ
นี่กำลังแข่งบุคคลรุ่นภายนอกครับ นี่รอประมาณสิบโมงครับรอรุ่น เอ เดี๋ยวอีกสักพักก็เข้าแล้วครับ เอาให้ได้ที่หนึ่ง โอเคไหม รุ่น เอ เข้าไปแล้วนะครับ กำลังเข้าห้องครับ จะเข้าแข่งแล้ว ตั้งสมาธิดีๆ เอาเดิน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  <laughs> ไม่เคยขึ้นมาได้เลื่อน เฮ้ยติวเตอร์ ตอนนี้วุ่นวาย กำลังวุ่นวาย เป็นไงทำได้ไหมคะ ทำได้ไหม เออได้ทำ
พี่สาวว่า
กำลังเข้าห้องสอบครับ ตื่นเต้นไหมติวเตอร์ ลูกคิดอยู่ไหนปากกาโอเคไม่ใช่ปากกาไม่ออกนะ คราวหน้าโอเค
เขียนมือแล้วครับ
เตรียมครับเตรียมเตรียม โอเคเดี๋ยวมันก็ไม่ออกครับ
งั้นขอเสียงตบมือให้กับอาจารย์วิเชียรหน่อยครับผม
ครับสวัสดีทุกคนนะครับครั้งนี้เราเป็นครั้งที่หกแล้วที่เราจัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเราก็จะมีจัดไปตามระดับภูมิภาคนะครับทั่วประเทศเลยแล้วก็มีต่างประเทศด้วยนะครับ เริ่มครับ สองจุดสองสาม สามจุดห้าเก้า ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งห้า ห้าจุดหนึ่งหก ห้าจุดหนึ่งเจ็ด ห้าจุดหนึ่งแปด ห้าจุดหนึ่งเก้า ห้าจุดสองศูนย์ ห้าจุดสองสี่ ห้าจุดสองเจ็ด ห้าจุด หกจุดศูนย์ศูนย์ หกจุดศูนย์หนึ่ง หกจุดศูนย์สอง หกจุดศูนย์สี่ หกจุดศูนย์ห้า หกจุดศูนย์หก หกจุดศูนย์เก้า หกจุดหนึ่งหนึ่ง หกจุดหนึ่งสี่ หกจุดหนึ่งห้า หกเก้า แปดจุดศูนย์ศูนย์ เอาละ ในวันนี้นะครับ นี่เป็นรอบ
อันนี้อะไรเนี่ย
เขาได้แปดนาที
หมูทอดกระเทียม ไอ้โฟกไอ้ไม่ใช่ติวเตอร์ได้อะไร
หูฟังครับ
ไหน ยืมหนึ่งเดือน
เอาครับเดี๋ยวผมซื้อให้
บัว
นี่ไงปีใหม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดีใจไหมครับได้รางวัล กระเป๋า ดีใจไหม ดีใจไหม
แย้ม
ได้ที่เท่าไหร่
ที่สองครับ
<laughs> เวลาเท่าไหร่นะ
เจ็ดนาทีเก้า
ที่สองผิดหนึ่งข้อ หญิงก็ผิดหนึ่งข้อแต่ว่าแปดนาที เลยได้ที่สี่ ป๊อป กี่นาที เจ็ดนาทีหกนาที ผิดเยอะ <laughs> เก้าสิบอ่ะเราได้เก้าสิบคะแนน เห็นคะแนนตัวเองหรือยัง
เอ่อคุณครูจากโรงเรียนวรราชอยู่ตรงไหนคะรบกวนยกมือหน่อยค่ะ มามารับของรางวัลข้างเวทีเลยค่ะ แล้วก็โรงเรียนบัณฑิตน้อยค่ะ
เรียบร้อย
ไงรางวัล ขอได้ไหม ปีหน้าที่หนึ่ง เอาเปา เอาเอาเอาถ้วยรางวัลไว้ในถุงกางเกง <laughs>